สวัสดีค่ะ และนี่คือ The Story of ญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันค่ะ ช่วงแรก ๆ ที่แบบพวกเราไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนมาก ๆ ก็เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่รู้ว่า what's going on จนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสรุปเราเป็นอะไรกันหรอแบบมันจะไปได้ไกลจริงไหมนะแล้วตอนที่เริ่มรู้สึกว่าอะไรโอเคมั่นคงขึ้น ก็แบบเก็บมันไม่ไหวแล้วต้องบอกให้คนรู้ <laughs> เอาจริง ๆ นะคะ ยากแค่เจอคนที่ดีค่ะ ถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่ไปอย่างนี้หรอก I'm very lucky ที่เจอคนที่ผลักเราเพื่อที่จะไป goal ของเราอะค่ะ มันไม่ง่ายเลยนะพวกเธอกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ <laughs> ย่าชอบที่พี่แบร์เป็นคนที่ธรรมชาติมาก ๆ ค่ะ ในในในมุมที่แบบเก็บความลับไม่เป็น จับผิดก็คือแบบเลิ่กลั่กที่สุดในโลกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าแบบผู้ชายคนนี้จะไม่มีทางโกหกเราได้ because เขาเก็บไม่เป็นจริงๆอะค่ะ แล้วก็เหมือนว่าเขาทำทุกอย่างแบบด้วยความคิดที่แบบมีความ naive พอสมควร ก็เลยรู้สึกว่าทุกวันนี้เรายังมีแบบ moment ที่เราไม่ค่อยโตกันเยอะพอสมควร แล้วรู้สึกดีใจและ grateful ที่พี่แบร์รับย่าในความที่ย่าติงตองพอสมควรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในในอายุที่เราเป็นแล้วค่ะ วันก่อนเห็นในใน TikTok ที่เขาจะเหมือนแบบบอกว่าแบบตอนที่แฟนเดินออกไปจากบ้านแล้วเขาหันมาบอกว่า I love you แล้วเราไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองทำกับพี่แบร์แล้วเขาก็แบบทำไมไม่พูดกลับทำไมไม่พูดกลับวิ่งกลับเข้ามาในบ้านแล้วก็เลย say tell me you love me อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเค he's still very like
เออใช้แสดงว่ามุกนี้ใช้ได้กับคู่เรา
<laughs> ได้ <laughs> อย่างที่บอกค่ะมันคือความมั่นคงค่ะ ช่วงแรก ๆ ที่แบบพวกเราไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนมาก ๆ ก็เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่รู้ว่า what's going on เหมือนแบบแบบงานก็เยอะแบบทุกอย่างมันเยอะไปหมด จนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสรุปเราเป็นอะไรกันหรอแบบมันจะไปได้ไกลจริงไหมนะเหมือนแบบย่าเป็นคนที่คิดกว้างพอสมควรค่ะ ก็เลยช่วงแรก ๆ ก็แบบ let's keep it for us because เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนที่เริ่มรู้สึกว่าอะไรโอเคมั่นคงขึ้น ก็แบบเก็บมันไม่ไหวแล้วต้องบอกให้คนรู้ <laughs> แล้วมันเป็นมันเป็นการตัดสินใจที่ like พร้อมกันค่ะ มันก็เลยออกมาได้แบบสิบกว่าปี สิบสาม สิบสี่ ปีอย่างนี้ได้ค่ะ มันไม่ได้สวยงามตลอดเวลานะคะ nothing is perfect all the time แบบโอ้ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันหลุมขึ้นหลุมตกเหวกันมาพอสมควรค่ะ
มันก็เหมือนความรักของวัยรุ่นทั่วไปในช่วงนั้น
No ไม่มีทางเหมือนวัยรุ่น เพราะว่าพวกเราโตเกินวัยรุ่นตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นค่ะ เพราะเราทำงานกันมาหนักๆตั้งแต่ตอนนั้น มันไม่ง่ายเลยนะพวกเธอกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
เธอเอาความเหงา เป็นเชื้อเพลิง ผลักตัวเองเข้าไปก่อนเธอจะลอยหาย
ย่าคิดว่า ต้องคุยกันเยอะๆ ย่ารู้สึกว่าปัญหาโดยส่วนมากมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเรามักจะคิดว่าคนที่แบบอยู่ด้วยกันทุกวันเขาจะต้อง get ว่าเราสื่อสารอะไรอยู่ ทั้งๆที่เราอาจจะแบบไม่ได้บอกเต็มร้อยก็เลยคิดว่าการบอกคนที่เรารักและคนที่เราต้องการให้เขาเข้าใจเรา ก็ควรจะบอกเขาแบบอธิบายอย่างชัดเจนว่าต้องการอะไร จะได้ต้องไม่ต้องมานั่งรอว่าแบบทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมทำไมเขาไม่เข้าใจอยู่ด้วยกันมาเป็นชาติแล้วทำไมถึงไม่ get สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางที สมองคนมันไม่ได้มันไม่ได้แล่นไปในทางเดียวกันค่ะ ก็คุยกันให้รู้เรื่องแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารู้สึกยังไงค่ะ มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ <laughs> เอาจริงๆนะคะ I'm sorry ย่าแค่เจอคนที่ดีค่ะ ถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีอ่ะ มันก็มันก็ไม่ไปอย่างนี้หรอก มันก็จะ like วิวิวิ I'm very lucky ที่เจอคนที่ผลักเราเพื่อที่จะไป goal ของเราอะค่ะ ก็ถ้าถ้าจะให้คำแนะนำก็ต้องหาคนที่เรารู้สึกว่าใช่ อือฮึ
My lonely night, I love you, baby. Trust in me when I say.
เขาบอกว่าเจ้าสาวเวลาเตรียมงานค่ะ กลายเป็นก็อดซิลล่าแบบ
Bridezilla ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เราคิดว่าเราจะเป็นไหม
<laughs>
ชอบรู้ตัวใช่ไหม
รู้ แล้วก็ขอโทษทีหลัง <laughs> หนูคิดว่าหนูอาจจะระงับตัวเองแบบแบบหลังจากที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แล้วก็ขอโทษแล้วก็ move on <laughs> ไม่รู้ว่าไม่อยาก make any promises เผื่อเป็นจริงค่ะ เพราะว่าเพื่อนทุกคนที่แต่งงานมาก็ก็ก็เตือนย่าว่าแบบต้องแบบต้องใจเย็นๆมากๆ เพราะว่าบางทีเราสื่อสารแต่คนที่เราคุยด้วยเขาอาจจะไม่ get ตามภาพเราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ hmm
แล้วบางคู่เขาจะทะเลาะกันเนาะแบบว่าแบบบางทีแบบผู้ชายบอกตามใจเราแต่เราอยากให้เขาเนี่ยของเรามีเหตุการณ์นี้บ้างหรือยัง
อ๋อ อือฮึ ไม่มีเลยค่ะ
อืม
Yeah, this is this is very good เพราะว่าเราเราต้องการ the same thing ตลอดเวลา ก็รู้สึกว่าแบบแบบ เซอร์ไพรส์พอสมควรแบบ venue ก็ชอบอันเดียวกัน อาหารก็เลือกอันเดียวกัน วิธีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ like like the decoration อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จิ้มอันเดียวกัน ถือว่า taste เดียวกันค่ะ อือฮึ เอาจริงๆ ย่ารู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะสร้างสมดุลในชีวิต จนถึงทุกวันนี้ยังทำไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าย่ารู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ดีที่สุดคือเราต้องฟังร่างกายตัวเองค่ะ ส่วนมากตอนนี้มันจะมีพวกเหมือนแบบ influence จากโซเชียลมีเดียที่บอกว่าเราต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเลยก็ได้ค่ะ บางทีเราแค่ต้องกลับมาแล้วก็แบบฟังตัวเองว่าอะไรโอ้ทำไมวันนี้เหนื่อยจังเลยทำไมทำงานแล้วรู้สึกว่าแบบ oh it's so toxic ก็คือเราต้องกลับเข้ามาสู่บ้านข้างในตัว แล้วก็คุยกับเขานิดนึงว่าสรุปเธอต้องการอะไรอะฉันทำอะไรไม่ถูกตรงไหนบ้างนะ like exercise แบบนี้ก็ไม่ดี a diet แบบนี้ก็ไม่ดี เจอเพื่อนกลุ่มนี้แล้วรู้สึกว่า like I'm unhappy มันคือการตัดสินใจอย่างมั่นคงในตัวว่า like โอเค ฉันจะเลือก path ใหม่ จะทำอันนี้ใหม่ จะไม่ตามกระแสที่ที่คนอื่นทำอะไรอย่างนี้ค่ะ Just a little trick because รู้สึกว่าเพิ่งค้นหาสิ่งนี้เจอเหมือนกันค่ะ ว่าแบบจริง ๆ แล้วคำตอบมันอยู่ในตัวเรา
คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในในอาชีพการเป็นนักแสดงหรือยังคะย่า
ยัง
มันยังมีอะไรอีกบ้าง
ยังค่ะ ยัง ยังรู้สึกว่าถถึงแม้ว่าทำงานมานานพอสมควรแล้ว ยังรู้สึกว่ามันยังไม่อิ่ม แล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังติตัวเองเยอะอยู่ค่ะ อือฮึก็เลยคิดว่ามันมีอีกหลายอย่างที่ย่าเชื่อว่าย่าทำได้ดีกว่านี้ แค่แค่ขอชั่วโมงบินเพิ่มประสบการณ์ชีวิตเพิ่มอีกนิดนึง อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นแบบแบบ baby step อยากลองอะไรใหม่ ๆ ตลอดเวลาค่ะ ย่ารู้สึกว่ามันท้าทายความสามารถในในมุมมองที่ production เมื่อทำงานกับกับเมืองนอกอะค่ะ เขาจะแบบทุกอย่างมันจะเป๊ะตามเวลา เพราะฉะนั้นมันมันท้าทายที่ว่าเราต้องเตรียมตัวแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าส่วนมากเราเตรียมตัวมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนที่ไปถึงหน้าเซตด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมันจะทำให้เหลือแค่ ห้าสิบ ค่ะ เพราะว่าเราตื่นเต้นเอยอากาศไม่เป็นใจ วันนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับ production ที่ต้องทำงานกับฝรั่งอะค่ะ มันต้องเตรียมตัวมา สองร้อย เพื่อที่จะอยู่หน้าเซตแล้วมันร้อยเต็มอะค่ะย่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยเพิ่ม แต่ว่าแค่มันต้องพยายามเพิ่มค่ะ เพื่อที่จะอยู่หน้าเซตแล้วมันธรรมชาติ เอาจริงๆนะคะ like พยายามสุดชีวิต because นี่คืองานที่เราอยากทำ นี่คืองานที่เราแบบ passionate ด้วยมากๆ ก็เลยบอกเลยค่ะว่า it doesn't come easy มันต้องใส่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องใส่กาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องฝึกตัวเอง มันต้องเสียสละหลายอย่างมากๆ social life bye bye <laughs> มันต้องทุ่มเทไปกับกับการทำงานไปเลย ย่ารู้สึกว่าย่ามาอยู่จนจุดนี้ได้ ย่าอยากปรบมือให้ตัวเองในระดับหนึ่งว่า I fought to be here ค่ะ ย่าว่ามันเป็นอีก step หนึ่งที่ย่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ที่อยากลองทำมานานแล้วไม่ไม่เคยเล่นหนังที่พูดภาษาอังกฤษขนาดนี้ ปกติจะไม่ค่อยรับหนังที่มีผีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า <laughs> กลัว <laughs> แต่ว่าก็ก็ก็เตรียมตัวเตรียมใจเรื่องนี้มาด้วยในระดับหนึ่ง จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ก็คือผู้กำกับสองคนเขามาเล่าเรื่องราวให้ฟังค่ะ มันจะเป็น action horror family love oriented ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจ แล้วยิ่งเป็น production ที่เป็น production ที่เราไม่คุ้นเคย เป็นได้พูดภาษาอังกฤษด้วยก็เลยรู้สึกว่าโอเค เป็น challenge ที่รู้สึกว่าย่าน่าจะทำแล้วสนุกมากๆ เป็นหนังวิ่งหนีอ่ะ <laughs> วิ่งหนีทั้งเรื่องค่ะ run every day <laughs> แล้วก็เหมือนต้องแบบต้องต้องแข็งแรงพอสมควรเพราะว่าในเรื่องเหมือนเหมือนมีครอบครัวแล้ว แต่เป็นแบบ a young mother ที่ต้องอุ้มเด็ก แต่น้องก็ไม่ได้เด็กมากก็คือแบบหนักพอสมควรค่ะ ก็เลยอย่างเดียวที่เตรียมสำหรับเรื่องนี้ก็คือฟิตร่างกายเพื่อที่จะเล่น action แล้วแล้ว complete ได้ค่ะ
ครั้งแรกที่เจอกันมีความตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนย่า
ตื่นเต้นเพราะว่าตอนเด็กๆ หนูดูหนังที่เขาเล่น <laughs> อายุไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นแต่ว่าแบบในความเพราะว่าเขาก็เด็กมากตอนที่เขาเล่น Narnia ใช่ไหมคะ And I was like oh my god it's the prince <laughs> แล้วก็ชอบหนังสือมากๆ ก็เลยแบบแบบตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ เหมือนเขาโดนแบบ train มาให้ทุกนาทีทุกแบบ moment ที่เขาอยู่หน้าเซตเขาแบบพร้อมอิน อยากให้ทำอะไรทำเปลี่ยนบทแค่ไหน ให้ข้อมูลมาใหม่แค่ไหนเขาแบบ ทำได้เลย I was like wow อันนี้คืออีก standard หนึ่งที่เราเห็นเขาแล้วเราก็โอเค เราต้องพร้อมมาก ๆ เหมือนเขาก็จะดีเหมือนกัน เพราะว่าใครให้ทำอะไรเขาทำได้หมดเลยค่ะย่าย่ารู้สึกว่าหนังไทยไม่แพ้หนังฝรั่ง แค่เรื่องนี้แบบประสบการณ์มันจะแตกต่าง เพราะว่า production มันยิ่งใหญ่มาก ด้วยตอนที่ถ่ายเราไม่ค่อยเห็นภาพ เพราะว่าเขาจะมาทำในโพสต์เยอะใช่ไหมคะแบบ ซี จี เรื่องนี้เยอะพอสมควร ก็เลยตื่นเต้นว่าสุดท้ายแล้วตอนที่เขาทำทุกอย่างแบบเสร็จสรรพออกมามันจะเป็นยังไงค่ะ